อ้าว มาไอ้เหี้ย โอ้ ตอนนี้เอา ผมเนี่ยด้วย ดูนี่ ตัวเนี้ยเลย ที่ได้กระตุกอ่ะ ไม่โดนไทย โอ้ โอ้
มันต้นนะ
เดี๋ยว บ่ได้ดอก ปิด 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 อุ้ย เฮาพ้อแลนพี่น้องเอ้ย อ้ว เฮ้ย มันต้องมีแม่นแถวนี้บ่จักว่ะ อุ้ย นี่พี่น้อยพ้อแลน พี่น้อย พี่น้อง อุ้ย พ้อแลนว่ะ เฮ้ย มันต้องมีแม่มันแถวนี้นะ นี่กกนี่บ่จัก เอ้ย หมอย กูได้แลนหมอย แลน เด้ เออ หาแม่มันดู โอ้ ตัวแพงว่ะ เดี๋ยวเอามาเลี้ยงได้ป่ะ นี่มันเหี้ยจริงๆ โอ้ เอามาเว้ยเนี่ย พี่น้องเอ้ย จะจับกับเสือกกันกะปอมมือเลย
หำกูยังใหญ่กว่าสามสี่เทื่อกู เอ้ย โอ้โห ปล่อยเนาะ
โอ้ มึงอย่าไปเดียว กูพักมาเดียวกับเบิดตอน
จัดการ จัดการ
มือแล้วเหรอ เก็บโบเลน
โอ้ แล่นบ่น่ะ
เออ
อุ้ย
ในหัวว่าตัวแพงว่ะ
แล่นบ่
เออ
ไม่ใช่แลน นี่มันเหี้ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่เหี้ย เอาใส่ดู
เออ แล่นว่ะ แล่น แล่น แล่น
มันเหี้ยจริง
เออ เอาไว้ ไว้ กดแล้ว ลืม
เปรี้ยวเลย ว่าแต่ได้กด โอ้ย
กูต้องได้กด นี่แนมกล้องก่อน
โอ้ ใหญ่เติบเลยพี่น้อง ข่อยใส่คาถาแบบว่า เฮาต้องใส่คาถาได้ ของกะปอมมันจังแบบว่า จงแนมบ่เห็นกู จงแนมบ่เห็นกู
เมื่อกี้ลืมกดไปสิตอนของ
จังบ่เห็น โอ้ เขาหลายๆ เติบเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ไก่ยี่พ่อก้อยอีกแล้ว โอมจงบ่เห็นไม้กู คาถาไปเลยพี่น้อง ว้าว พี่น้องใส่คาถาแบบจงบ่เห็นเฮาอะ มันได้ผลเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอากระตุกดิ
พี่น้องหลายได้ โอ้ หลายๆ เติบได้พอก้อยเลย โอ้ วาย วาย เฮ้ย จักจั่นกำลังฮ้องว่ะ หรือว่าเขามาเช้าโพดบ่วะ
แม่น
นี่กำลังฮ้อง
นั่นแหละ
โอ้ บ่อนที่เฮาเคยติดแต่ละมื้อจะว่าฮ้องแฮงว่าจัง ยามันเนี่ย
เฮ็ดได้ปล่อยบ่ มันเป็นหยัง
ตัวน้อย เออ โอ้ คนมานแต่ว่า แต่ตัวนี้เขาสิปล่อยหรือปลาตัวนี้ โอ้ย มันคือตัวน้อยแต่ว่า ปกติปลาในต้องตัวใหญ่กว่านี้นะ โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเพื่อสิได้ ปลากี่แดดมันสิปล่อยจนสิเบิด
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
โอ้ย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  โอ้โห คนมาเนาะอะไรกับคนมา
ใหญ่กว่ากระถางอีก ปลาข้าวมันบ่นะ
โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้คนไหนซองตัวกี่นี้
พอเลย เหลือฉันกิน
เหลือ โอ้ยเป็นไฟไปสองตัว
นี่ เอาง่ายตัวนี้
นั่นเห็นบ่
มันยาวปลาไว้รุ่นเลย
เดี๋ยวให้ตีมึงกับตัวหนึ่งเนี่ย
ตั้งแต่ตัวทำวิธียอมดวงอะนะ
สองตัวนี่สิรอดอยู่ตัวนี้นี่บ่รอดแล้ว
อืม อืมว่าถึงว่ามีใจป่ะ ก้อยไอ้ก้อยอยู่ ก้อยกระป๋อมพี่น้องก้อยกระป๋อมอีกแล้วห้องมือนี้บ่มีไปทางอื่นหรอกว่าว่อนเพิ่นมาแต่ไทยนะก็เลย จัดให้เพิ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เอาก้อยกระป๋อมก่อนวันนี้เดี๋ยวโอ้พริกป่นสิเบิดบ่เจ้าวะ โอ้ต้องตีใส่หน่อยนึง
อ๋อเยอะเอาบ่ผิดอะไร
นี่ก็หัวหอนหัวแดงนี่ก็ได้ โอ้ยมา ทางขี้มูกใช่ไหม นี่แต่ว่าเพลงว่าท่านดังว่าท่านเป็นไงดอก น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก เอ้าขาดสมาชิกไปผู้หนึ่งพี่น้อง เราเกิดอุบัติเหตุเนาะ หอม หอมสะใจจริง หอมครับ เพชรบ่จ้าขนาดใช้น้อยเดียวนี่ โอ้ยสม เฮ้ยมันเอาตาล <laughs> มันสม เออ ใส่ม่วงร้ายหมดพี่น้อย สมนั่นเอาพักเอาพักใส่ก่อนแกะ
นี่พักกันอีกอ่ะเออบ่ใช่มั้ง
เด็ดเลยนะ นี่ใส่ พักเข้าไปมันก็ เป็นปลาขึ้นมาเลยเว้ย อืม ให้นายอยู่จาก จัง ชิมเลยชิมเลย ได้ สภาพ ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
เงินแค่ว่ามัน
นะ
ทำไม
ก่อยปลาต่อไปนี่ครับเด็
อืม ตัวไหนแม่
อืม ใส่เบิร์ดน้องเพชรเลย เดี๋ยว ก็สิเผ็ดอยู่บ่วะ เดี๋ยวมันกัดเอาเนาะ
นั่นนะ
กัดนะ
กัดเอา
กัดเอากัดเอาเผ็ดเฮาบ่อึดดอก ใส่หลายมันสิเผ็ดโพดนะ
ลงมาได้
แซ่บเป็นนัวเฮาเด้วะ
เอา ปิดจ้ะ
เออเดี๋ยวกูเด็ดดิ เป็นนัวใส่คือเก่าอย่าไปใส่หลายเด้อปิดไปเด้อปิดไปเด้อตอนใส่เป็นนัว พอ นี่ปลาแดกคือเก่า เอ้ยมันบ่ได้นะ มันบ่ได้เค็มมันบ่ได้เค็ม ก็ใส่หลายอยู่เลยเว้ย คน ก้อยก้อยคือกันแหละกับก้อยกะปอมแต่ต่างแต่ว่า อันนี้สิบ่ใส่ หมากม่วงเลยใส่หมูแดงเอา โอ้ เขาทาด้วยไปก่อนตัว เรื่องพักก่อน ผักได้ที่แล้ว ซื้อผักอันนี้ บ่เด็ดบ่เด็ดมัน โอ้โห นี่ นี่พี่น้องนี่ ก้อยกะปอมก้อยปลา เดี๋ยวเฮาสิไปอันนั้น ปรุงอันนี้เด้อบัดนี้ มาปรุงเอาเว้ยหอมนะแม่เนาะ มาปรุงต้มแม่มาปรุงต้ม ปรุงต้มปรุงต้ม ใส่นัวก่อน
โคตรหลาย
มันเหลือตอนนี้ใส่ไปเลย
แล้ว
เปิดแล้วกัน ตักของยูกินได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วบ่เดี๋ยวเด้อ อันนี้โต๊ะครัวก้อยปลาโต๊ะครัวได้ตัวนี้ โอ้ก้อยลิฟเออลิฟตัวนั้นโอ้เดี๋ยวมาลิฟไป โอ้ยำซาดิบแล้ว นี่ เห็นบ่ ตัวนี้เป็นก้อยดิบ เอาโปงขานี้นะ ขานี้กิน
นอนนอน
เอาหัวปลาตั้งตัวหนึ่งโอ้ยหัวปลาขาวมัน เออ เอ้าเกือบหนึ่งได้ปะ เอ้ย ปิ้งหัวปลา
บวงเยอะมัน
อืม
ฟ้ามันคือกัน อยู่ลุ่มอีกอันหนึ่ง
ตำบักหุ่งเบิ่ง เนาะ
เรียนวายเนี่ยนี่มันกว้าง
เอาไปลองปีนมาปลา
ความใหม่เนาะ
เผื่อมากคิด
พ่อเมียให้คนตี
เขานี่ออกไปเพื่อน เอา เอา กิน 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 กิน
เอาที่เขาอะ
โอ้ my god, my god. โอ้ย เบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่งซื่อๆ บัดนี้ไผก็ได้ อิ่ม มื้อนี้เฮ็ดของกินได้หลาย แต่ว่าคนบ่มา คนมาน้อยเดียวก็เลยอิ่ม แต่ละมื้อเฮ็ดกินน้อยเดียวมาหลายคนเนาะ เสียคุบ เสียคุบ รอ เป็นไงก็เป็นหยัง ท่านได้ดังบ่ ท่านได้ดังบ่
เป็นท่านได้ดัง ท่านได้เป็น
นี่ โอ้โห ซูมเป็นซูม